สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะ ส้มได้เมนูเป็นนี่เลยค่ะ ข้าวคลุกกะปิค่ะ ร้านดังของวานรนิวาสนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองรับประทานกันค่ะ ข้าวคลุกกะปิ 1 ชุดนะคะ 50 บาทได้อะไรบ้าง ตัวนี้ค่ะเป็นหมูหวานค่ะ หมูหวานนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะโอ้ยเครื่องแน่นๆจุกๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะว่ามีอะไรบ้าง ฝากกดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่เราจะได้พบกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็สม่ำเสมอนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสำหรับเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับที่กดติดตามให้แล้วนะคะ แล้วก็เข้ามารับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สั่งมานะคะ มีบริการส่งถึงที่ด้วยนะสำหรับร้านดงไผ่นะคะ ร้านดังของวานรนิวาสเลยนะ อร่อยอร่อยร้านดงไผ่ เครื่องแน่นๆจุกๆเลยค่ะ มะนาว แตงกวานะคะ แล้วก็มีไข่เจียว กุนเชียงค่ะ หมูหวานแล้วก็มีพริกน้ำปลาให้ด้วยนะคะ ข้าวคลุกกะปิค่ะ ถ้าทำเองไม่ได้นะคะ 50 บาท ถ้าทำเองไม่ได้นะ มีพริกสดมาให้ด้วยนะคะ พริกซอย หอมแดงค่ะ หอมแดงซอย ถั่วฝักยาว แล้วก็เป็น กุนเชียง ไข่เจียว ไข่ซอยนะคะ ข้าวคลุกกะปิร้านดงไผ่วานรนิวาสนะคะ กล่องนี้ 50 บาท มีบริการส่งถึงที่ด้วยนะ หมูหวานค่ะ ส้มสั่งมา 2 ชุดนะคะ ชุดละ 50 บาท 2 ชุดก็ 100 บาท ถ้าฝนตกๆแบบนี้นะคะ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ตกทั้งวันเลยค่ะ น่าจะเป็นผลของพายุนะคะ ทำให้ฝนตก ฝนตกอย่างนี้นะคะ ก็ถ้ามีบริการส่งถึงที่ก็สบายเราเลยนะคะ หมูหวานค่ะ หมูหวานเนาะ เอานิดหน่อย เอานิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเติมได้นะคะ ไม่พอก็เติมได้นะ 1 ชุด 1 ชุด มะนาว เดี๋ยวบีบมะนาวก่อนค่ะ บีบมะนาวก่อนนะ คลุกเลย คลุกคลุกคลุก เครื่องแน่นๆเลยนะคะ มาค่ะกินด้วยกันค่ะ อร่อยมากค่ะ ทุกอย่างลงตัวเข้ากันมาก เครื่องจุกๆ ถ้าทำกินเอง 50 บาทไม่ได้นะคะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนมาอีกแล้ว หมูหวานก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เข้ากันดีกับข้าว อร่อยค่ะ ถ้าได้แวะผ่านมาวานรนิวาสก็เรียนเชิญนะคะ ร้านนี้ ร้านดงไผ่นะคะ ถนนวานรไปอากาศอำนวยนะคะ ร้านเขาจะมีเป็นข้าวตามสั่งแล้วก็เป็นข้าวราดแกงและด้วยนะคะ บางทีก็จะมีเป็นเมนูพิเศษนะคะ ข้าวคลุกกะปิแบบนี้นะคะ มีหมึกย่างด้วยนะคะบางวัน ครบเครื่องค่ะ ครบวงจร <laughs> มีทุกอย่างที่คุณต้องการ ถ้าอยู่ในเขตเทศบาลวานรนิวาสเขาก็มีบริการส่งฟรีถึงบ้านค่ะ หิวข้าวก็จัดเลย โทรไปสั่งแชทไปสั่ง อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ ตอนนี้เวลา 11:30 น.นะคะ ตัวนี้เป็นข้าวเช้าของส้มนะคะ ข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยงด้วยเนาะฝนตกค่ะ เย็นสบาย แต่ว่าขายของอืดหน่อย ได้เยอะมากนะคะสำหรับคนกินน้อยกินไม่หมดนะ แต่ว่าส้มกินเยอะหิวจัด กุนเชียงก็เป็นกุนเชียงอย่างดีนะ ไม่ได้มันนะคะอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยอร่อยหมูหวานให้เยอะมากนะคะ ส้มกินแค่ครึ่งเดียวนะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปคลุกข้าวกินได้อีกหนึ่งมื้อนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยสำหรับหมู <laughs> สำหรับข้าวคลุกกะปิร้านดงไผ่ค่ะ แนะนำเลย อร่อยจริงๆค่ะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะหูอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไป กินอะไร เย็นๆหวานๆให้สดชื่นสดชื่นนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วอิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาดูแล้วก็ เข้ามาใหม่ก็ขอให้กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สำหรับ เพื่อนๆเก่าที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ